มื้อนี้ได้มาเก็บภาพบรรยากาศนะคะ แก่งไข่นุ่น อำเภอเดชอุดม จังหวัดอุบลราชธานีแห่งใหม่นะคะ กำลังบุกเบิกนะคะ น้ำออกเป็นสีเขียว เขียวใส เป็นแหล่งท่องเที่ยวใหม่นะคะ ของอำเภอเดชอุดม จังหวัดอุบลราชธานีนะคะ นี่คือทีมพี่น้องปลูกเผือกนะคะ มาชมวิวนะคะ
แก่งหอย หอยสิหลายบ่จ๊ะ
สถานที่แห่งใหม่จะเกิดขึ้นไวๆ นี้ค่ะ กำลังตกแต่งนะคะ บุกเบิกกำลังสวย เป็นที่ท่องเที่ยวแห่งใหม่จ้า ของอำเภอเดชอุดม
เลยลงไปนี่บ่
จังหวัดอุบลราชธานีค่ะ
กิโลหนึ่ง 2 กิโล
กระโดดลงไปไหม
กิโลกว่านี่แหละ
เดี๋ยวก็ตก
หมอมแหมม
แก่งหอย วิธีท่องเที่ยว
เจมอน
แม่จ๋า สาใครอ่ะ
มัน
นะครับนี่
อุ้ย น้ำ
มันสิเป็นจังซี่นะ
น้ำเป็นสีเขียว
พี่ซะ
จ๋า
อยู่ใต้สิเป็นจังซี่ครับ
เอาเหรอ
ก็หม่องท่องเที่ยวกัน
อุ้ย เป็นแหล่งใหม่เลย ว้าว
ประมาณกิโลกว่า ขี่รถลงไปไกลๆ
อันนี้มันยาวไปเลยบ่น้อง
มันเป็นคนละแก่งกันกับตรงนี้นะ
อ้าวเหรอ นี่คือบรรยากาศทีมปลูกเผือกมาดูวิวนะคะ แก่งที่ท่องเที่ยวแหล่งใหม่ที่อำเภอเดชอุดม จังหวัดอุบลราชธานีนะคะ จุดตรงนี้เป็นบ้านหยังคะน้อง
บ้านนาดง
บ้านนาดงจ้ะ อำเภอเดชอุดม เกิดขึ้นแล้วค่ะพี่น้อง เป็นที่ล่องไอท่องเที่ยวค่ะ แหล่งธรรมชาติเกิดขึ้นแล้วค่ะ ซึ่งหายากมากๆ ค่ะ นี่คือเก็บภาพบรรยากาศมาฝากพี่น้องนะคะ ประมาณนี้จ้า